เอาอีกแล้วฮะต้องใช้คำนี้เลยที่ภูเก็ตฮะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมันมักจะมีปัญหาหนึ่งฮะนั่นก็คือกรณีของรถที่เป็นผู้ให้บริการรถตู้บางทีก็มีปัญหาแท็กซี่ก็มีปัญหารถที่ให้บริการผ่านแอปก็มีปัญหาล่าสุดคราวนี้แท็กซี่ไม่พอใจฮะรถเก๋งมาให้บริการผ่านแอปคือลูกค้าเขาเรียกผ่านแอปถูกไหมฮะพอขับมารับลูกค้าปรากฏแท็กซี่บอกว่าคุณมาแบบนี้ได้ยังไงปรากฏถึงขั้นนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะโมโหทุบฝากระโปรงรถจนบุบฮะ แล้วก็อ้างว่าสาวขับรถเก๋งเร่งเครื่องจะชนอ้าวลองไปชมคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ
นักเลงยังมึงมากูมา ทุบรถคนนี้ครับมึงเมตรเหรอ คนนี้ครับมึงเมตร เมตรเล่นอยู่ดิกูไม่หวาเลย กี่คนน้อง
จำได้คนนี้
ไอ้ตัวนี้
แล้วอีกสองคนจำไม่ได้ค่ะ
อ่าไปเดี๋ยวเราไปโรงพักก่อน ไปเลยกูไม่ยอมกัน มาทุบรถคนนี้ครับมาเล่นอยู่ที่กูไม่หวารถกูทุกทองอะไรได้นี่ไปเจ้าไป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 รถกูขึ้นแต่เดียวคนจ้องแล้ว
พี่ไม่สิทธิ์มาทำลายทรัพย์สินหนูได้ยังไง
ไปรับเขาวันนั้นบ้าไหม
พี่ไม่มีสิทธิ์มาทำลายทรัพย์สินหนูเพราะหนูกลัวหนูไม่กล้าลงจากรถ
นะฮะแต่ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าก็มาจอดเองนะเอาเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์ที่คนขับตุ๊กๆที่จังหวัดภูเก็ตครับไปช่วยเหลือสาวขับรถเก๋งที่มาขับรับผู้โดยสารเนี่ยนะฮะที่ชุมชนบ้านกำมะลาหมู่สามครับตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้เพื่อจะไปส่งที่ป่าตองแต่ปรากฏเจอคนขับแท็กซี่เสื้อสีฟ้าแล้วพวกอีกสองคนเข้ามาทุบกระโปรง ขอไปฮะทุบกระโปรงหน้ารถเก๋ง ของฝ่ายหญิงจนบุบฮะ แล้วในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นว่าตำรวจภูเก็ตเขาก็เข้ามาเคลียร์นะทางคนขับตุ๊กๆเห็นเหตุการณ์ก็เป็นพยานให้กับสาวขับรถเก๋ง ก็ไม่ยอมฮะเพราะว่ามาทุบรถผู้หญิงมันไม่ถูกต้องบอกว่าแจ้งไปที่ขนส่งภูเก็ตแล้วส่วนสาวเจ้าของรถก็มองว่าคู่กรณีเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาทุบรถเพราะเป็นการทำลายทรัพย์สินส่วนกลุ่มคนขับแท็กซี่ก็บอกว่าก็ขับมาจอดเองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาครับและแน่นอนฮะเรื่องนี้ก็ต้องถึงขนส่งภูเก็ตฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ขนส่งจังหวัดภูเก็ตไปตรวจสอบทันทีนะครับคือคนขับแท็กซี่ในคลิปก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมีลูกค้าเดินมาหาบอกว่าจะไปป่าตองตนจึงบอกว่าค่ารถสี่ร้อยบาทแต่ลูกค้าบอกว่าแพงกดแอปเรียกเลยแล้วกันตรงนี้สักพักหนึ่งฮะเห็นรถเก๋งขับวนมาสองรอบมาจอดที่หน้าคิวจึงเดินไปถามแต่คนขับเนี่ยเร่งเครื่องเดินหน้าคล้ายจะชนครับตัวเองก็เลยใช้มือดันฝากระโปรงทำให้เจ้าของรถไม่พอใจโวยวายเสียงดังหาว่าทุบรถ แต่เดี๋ยวทีมงานลองดูจากเปิดภาพนะฮะสภาพรถกับสิ่งที่ทางด้านของคนขับแท็กซี่ในคลิปบอกนักข่าวก็เลยถามฮะประเด็นเรื่องแท็กซี่มาเฟียเพราะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าเนี่ยฮะดูฮะ เนี่ยฮะพี่เขาบอกว่าเนี่ยฮะ ใช้มือดันฝากระโปรงรถฮะ เอาละครับนักข่าวถามว่าพี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวเรื่องแท็กซี่มาเฟียนะมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งคนขับแท็กซี่ยืนยันบอกว่ามันไม่ใช่มาเฟียผมก็ไม่ใช่มาเฟียเพราะมาเฟียก็ต้องมีปืนแล้วก็ข่มขู่รีดไถสิแต่ตนเนี่ยไม่ใช่เอาละครับไปฟังเสียงของคนขับแท็กซี่คู่กรณีก่อนครับ
ผมบอกว่าถ้าเอฟผมจะไม่รับ อันนี้ผมไปยืนฝังหน้าเลยก็ขอก็ ขับรถออกผมป้องป้องกันตัวเองว่าเขาจะชนผม
เอามือไป
ก็
ดังดันดันหน้ารถไว้
ดัน ดันหน้ารถก็
อืม
จังหวะไปเกิดฝากระโปรง
มัน เปิดฝากระโปรงแล้วมันเกิดเสียหายเหรอ
ครับถ้าเป็นเอฟ รับไม่ได้ครับมีแท็กซี่ชุมชนอยู่แล้ว
ไม่ใช่เออเรากลางหรือเราเป็นมาเฟียอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่มีนะมีไหม
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมก็อยากรู้เหมือนกันที่เขากล่าวว่าตรงนี้มาเฟียมันมาเฟียแบบไหน
เออ
ถ้า
มาเฟียมันต้องเป็นยังไงพี่
มาเฟียต้องอะไรต้องมีปืนอะไรข่มขู่รีดไถอะไรแบบนั้นอ๋ออิทธิมีอิทธิพลไม่ใช่
อ๋อแต่แต่พวกเราไม่ใช่
เอาละครับขณะที่ทางด้านของหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งภูเก็ตครับทางคุณกรพิทักษ์อาจสุวรรณครับบอกว่ากรณีนี้น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดฮะแล้วก็กรณีนี้ไปจบที่สภ.กำมะลาแล้วตำรวจพาทั้งสองฝ่ายไปไกล่เกลี่ยจนยอมความกันได้ครับคนขับแท็กซี่ก็จ่ายค่าเสียหายให้คู่กรณี ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ทางขนส่งภูเก็ตจะเรียกคนขับแท็กซี่ไปสอบวินัยในวันนี้นะครับซึ่งหากว่าพบว่าผิดจริงก็จะมีการสั่งพักใบอนุญาตหกเดือนแต่ถ้าหากความผิดร้ายแรงอาจโดนเพิกถอนใบอนุญาตขับรถนะครับผมอ่ะก็คือจริงๆภูเก็ตตอนนี้เขาอนุญาตนะในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเรียกรถถูกกฎหมายแล้วนะครับผมสำหรับบางเจ้าแต่ว่าแน่นอนฮะเหตุการณ์มันเกิดซ้ำๆคราวก่อนจำได้ใช่ไหมฮะฝรั่งขึ้นรถตู้ไปแล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไงลงจากรถมาเดี๋ยวนี้เลยฝรั่งบอกว่าฉันต้องลงด้วยเหรอฉันก็เรียกรถมาถูกต้องนี่เอาละฮะก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดการปัญหานี้ยังไงเพราะตอนนี้นี่ high season แล้วนักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้วนะครับผม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด